เหมือนเลือกคู่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย หัวฟูทั้งหมดเลยนะ
จากบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สู่โศกนาฏกรรมความรักอันยิ่งใหญ่ถ่ายทอดผ่านวรรณคดีไทยที่ยังตราตรึงไว้ตราบนานเท่านาน เดือนดอกโมดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพันมันไม้ ไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่งม่วงบานประกันย้อยกิ่ง คิดถึง จริงๆแอบอิงน้ำตาคนงาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉะไหน เธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือลำพัน อยู่ไหน เธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ
โอ้มีการลบกันด้วย เหมือนสมภากับพะเนายังไงไม่รู้เลยนะ <laughs> เข้าใจเอาเรื่องเงาะป่ามาแสดงนะเนี่ย
เดือนดับลับลงฉันคงคอยเก้อ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเป็นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ
ตอนนี้มีดอกไม้นะครับกำลังใจให้กับนักแสดงอยู่ทางด้านข้างนะครับ ท่านผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรตินะครับ ถ้าจะให้กำลังใจกับนักเรียนนักแสดงมีดอกไม้ที่คุณครูโรงเรียนบ้านวังเจ้านะครับ จำหน่ายนะครับว่าจำหน่ายเลยจะได้เอาไว้เป็นกองทุนของโรงเรียนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ปกครองที่จะมอบ กำลังใจเป็นดอกไม้ให้กับนักเรียน